งานสร้างงานสร้าง ได้ถนนงามได้ถนนงามหน้าบ้านแล้ว เครื่องกลหนักเครื่องกลหนัก รถหนึ่งได้แค่นี้ รถหนึ่งอ่ะมัน10 ล้อ จากตรงนี้มา ถึงนี่เอง
ของรถ
รถเดียวเนี่ยรถเดียวแค่ตรงนี้
แค่นี้
จากนี้มาเนี่ยรถเดียว เนี่ยหนึ่งรถคันใหญ่รู้อยู่ข้างหน้านู่นน่ะ เดี๋ยวมาอีกรถหนึ่งก็เลยบ้านแก เฮ้ยถึงบ้านแกวะเนาะอีกรถหนึ่งนะ อีกรถหนึ่งก็ถึงหน้าบ้านแก